พระพุทธรูปองค์ใหญ่สีเหลืองทองอร่าม ประดิษฐานอยู่ใต้ต้นโพ ระฆังกระดิ่งใบโพสีทองสองใบ ขึ้นตัวอักษรสีขาวบนพื้นกราฟิก รายการธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรม
อาตมาขอเตือนสติทุกท่านทำอะไรก็ให้ใช้สติอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะทำมาค้าขายหรือทำธุรกิจอันใดก็แล้วแต่เมื่อเราได้เงินมาก็ดีก็ขอให้ใช้อย่างมีสติอย่าสุรุ่ยสุร่าย
อุโบสถปูนสีขาวหลังคาทรงจัว
รายการธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรมวันนี้พามายังจังหวัดสุพรรณบุรีและขอบอกก่อนเลยนะครับว่าคุณผู้ชมที่เป็นสายมูไม่ควรพลาดรายการในวันนี้นะครับ และที่ที่ผมจะพามาในวันนี้ก็คือวัดไผ่แขกหรือวัดอุทุมพราราม
อุโบสถปูนสีขาวหลังคาทรงจัว ป้ายไม้ตัวหนังสือนูนสีทองวัดไผ่แขก รูปเคารพกุมารทองและหญิงชรา
ตั้งอยู่ในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีไฮไลท์ของวัดนี้จะอยู่ที่การขอพรจากขุนช้างซึ่งญาติโยมจะต้องมากระซิบที่ข้างหูของขุนช้างในเรื่องที่จะขอถ้าเป็นที่ถูกใจพรนั้นจะประสบความสำเร็จ ซึ่งรูปปั้นขุนช้างที่ว่านี้หลวงปู่ดุสิตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไผ่แขกเล่าให้ฟังว่าได้เกิดจากนิมิตของหลวงปู่ดุสิตทำให้ภายหลังได้มีการจัดสร้างรูปปั้นและทำการเบิกเนตรอัญเชิญเทวดาตามความเชื่อจนปัจจุบันนี้วัดไผ่แขกมีความเจริญรุ่งเรืองมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักมีญาติโยมจากทั่วสารทิศเดินทางมาที่วัดนี้อย่างเนืองแน่น วัดแห่งนี้มีพื้นที่กว้างขวางนะครับสามารถรองรับสาธุชนที่เข้ามาแสวงบุญได้จำนวนมากซึ่งใครที่มีเรื่องทุกข์ร้อนต้องการหาที่พึ่งพิงทางใจก็จะเดินทางมายังวัดไผ่แขก ญาติโยมที่ประสบความสำเร็จในด้านต่างๆก็มักจะมาทำบุญให้กับทางวัดและร่วมกันทำนุบำรุงสืบสานพระพุทธศาสนา
ชายชราสองคนนำพวงมาลัยดอกไม้มาสักการะที่พระพุทธรูปหลวงพ่อเสด็จประทานพร ก่อนเดินออกไปด้วยท่าทางยิ้มแย้ม รูปปั้นไก่ของเล่นและเครื่องสักการะมากมาย วางไว้บริเวณรูปเคารพกุมารทอง
ภายในพื้นที่ของวัดไผ่แขกมีการจัดสร้างสิ่งเคารพบูชาตามความเชื่อมากมายเช่นหลวงพ่อทันใจช้างสามเสียน องค์พญานาค พระพิฆเนศ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่ออีกมากมาย และยังมีการจัดสร้างเสียมสียักษ์ให้ญาติโยมเข้ามาเขย่าหลังจากมาขอพรจากขุนช้างแล้ว
หญิงชรามองไม้เซียมซี3อันก่อนยิ้มออกมา
ส่วนมุมสงบของวัดก็จะเป็นที่พระอุโบสถครับ เป็นที่สำหรับใช้ในการประกอบศาสนพิธีต่างๆทางพระพุทธศาสนา ด้านในมีพระประธานองค์ใหญ่ มีภาพจิตรกรรมฝาผนัง ที่สะท้อนเรื่องราว เหตุการณ์สำคัญต่างๆทางพระพุทธศาสนา
ภาพจิตรกรรมฝาผนังสีสันสดใสภายในพระอุโบสถ
หากญาติโยมมาที่วัดไผ่แขก ก็อย่าลืมแวะมานมัสการพระพุทธชินราชจำลอง ซึ่งเป็นพระประธานกันด้วยนะครับ
พระพุทธรูปปางมารวิชัยสีทอง และพระพุทธรูปต่างๆภายในพระอุโบสถ
นอกจากนี้ที่ตั้งของวัดติดกับบึงน้ำขนาดใหญ่ ซึ่งจุดนี้ก็สามารถทำบุญให้ทาน ให้อาหารปลาและชมบรรยากาศความสวยงามของทิวทัศน์รอบข้างได้ครับ ส่วนไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งคือการที่ญาติโยมเดินทางมาพบกับหลวงปู่ดุสิต ซึ่งท่านได้รับความศรัทธาจากญาติโยมเป็นอย่างมากนะครับ อีกทั้งท่านก็เป็นกันเองมีเมตตากับลูกศิษย์และญาติโยมที่มาทุกคน โดยเฉพาะวิชาจารมือเจิมมือเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับญาติโยม มีญาติโยมมาให้ลงอักขระจำนวนมากวันละ 200-300 คิว ซึ่งหากใครจะให้หลวงปู่ได้ทำพิธีจารมือเพื่อสร้างขวัญกำลังใจในการใช้ชีวิตก็ติดต่อมาถามที่ทางวัดก่อนนะครับ เพราะว่าในแต่ละวันเนี่ยก็จะมีลูกศิษย์จำนวนมากเดินทางมาที่วัดแห่งนี้ สุดท้าย หากใครชอบสายมูก็ต้องมาที่วัดไผ่แขก มาต่อลายมือ มาอาบน้ำมนต์ มากระซิบขอพรจากขุนช้าง ก็นับว่ามาถึงวัดไผ่แขกที่จังหวัดสุพรรณบุรีแล้วล่ะครับ
หญิงสาวผมทองไหว้ขอพร เบื้องหน้ารูปเคารพขุนช้าง
และถ้าอยากให้พรประสบความสำเร็จก็จะมีเคล็ดลับเล็กๆ แต่ผมยังไม่ขอบอกในครั้งนี้ ให้คุณผู้ชมไปลองถามคนละแวกนั้นเอาเองดีกว่าครับ
หญิงสาวกระซิบข้างหูซ้ายของขุนช้างจากทางด้านหลัง รูปปั้นพระฤาษีปางสมาธิ สวมชุดและหมวกสีเขียว ประดิษฐานใกล้ๆพระพุทธรูปปางมารวิชัย สีขาวทรงเครื่องจักรพรรดิสีทอง รูปปั้นยักษ์ถือกระบองผิวกายสีแดงชุดประดับสีทอง รูปปั้นชายใส่หมวกทรงสูงทำมือชี้นิ้ว ผู้คนไหว้พระปิดทองที่พระพุทธรูปปางต่างๆที่ตั้งเรียงราย พระพุทธรูปขนาด 3-5 นิ้วปางต่างๆ มากมายนับร้อยองค์ ตั้งอยู่ภายในเต็นท์ที่ทางวัดจัดไว้เป็นจุดไหว้ หญิงเสื้อส้มโยนอาหารลงบึงน้ำ ฝูงปลาแหวกว่ายเพื่อกินอาหาร รูปปั้นพระอินทร์ผิวกายสีเขียว ประทับนั่งบนช้างสามเศียร หญิงสาวเสื้อลายตารางสีแดงดำ ยืนไหว้ก่อนเดินลอดท้องช้าง พระสงฆ์นำชายหญิงนับสิบคน สวดมนต์ภายในเพิงหลังคาเปิดโล่ง ธูป16ดอกในมือชายหนุ่มเสื้อสีขาว เขายืนไหว้เบื้องหน้ารูปปั้นฤาษีและพระพุทธรูปที่ตั้งอยู่กลางแจ้ง
คุณผู้ชมครับหลังจากที่ผมได้พาคุณผู้ชมนะครับไปสำรวจบริเวณโดยรอบของวัดอุทุมพราราม หรือว่าวัดไผ่แขกของจังหวัดสุพรรณบุรีกันแล้วนะครับ ก็จะมีเรื่องราวต่างๆ มากมายนะครับ มีสถานที่สำคัญนะฮะแล้วก็มีพระเกจินะครับที่มีชื่อเสียงนะครับเป็นที่ศรัทธาของชาวบ้านมากมายนะครับ ช่วงนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปฟังธรรมะกันบ้างนะครับ วันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการใช้สตินะครับ เวลาที่เราใช้ชีวิตนะครับหรือว่ามีครอบครัว แล้วหากมีสติวางแผนแก้ปัญหาจะเกิดผลอย่างไร แต่ว่าหากขาดสติ ไม่วางแผนไม่แก้ปัญหาจะเกิดผลอย่างไร ติดตามได้จากธรรมะวันนี้ครับ
พิษณุสอนอย่างสูงพิธีกรชายร่างท้วมพูดขึ้นหัวข้อธรรมะการดำเนินชีวิตอย่างมีสติ พระสงฆ์นั่งเทศนาธรรม
วันนี้อาตมาก็จะขอเสนอธรรมะ ให้ ญาติโยมได้ สดับรับฟังกัน นะ วันนี้อาตมาจะขอพูดถึงเรื่องสติ นะจะขอพูดถึงเรื่องสติเพราะว่าปัจจุบันนี้ โลกของเราเนี่ยมันมีอยู่สองด้าน ด้านมืด กับด้านสว่าง ความเชื่อกับไม่เชื่อ แล้วโลกปัจจุบันนิยมพูดกันง่ายๆเลย การที่ว่าพระคุณเจ้าหรือว่าใครกันแล้วแต่ ไม่ว่าจะทำอะไรบังเกิดขึ้นมาเนี่ย บางทีการคอมเมนต์แต่ละอย่างเนี่ยขอให้มีสติ ขอให้มีสติก่อนที่เราจะคอมเมนต์ให้คิดและพิจารณาก่อนที่เราจะสรุป แล้วไปคอมเมนต์นะครับอย่ามองเพียงผิวเผิน ปัจจุบันนี้คนเราส่วนใหญ่มักจะมองเพียงแค่ผิวเผินนะครับพอมองเห็นว่าเหตุการณ์นั้นเป็นเช่นไรก็เข้าไปคอมเมนต์กันแล้ว ถ้าคอมเมนต์อย่างอื่นยังไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ถ้าไปคอมเมนต์ กับบุคคลที่ว่าเขาด้อยโอกาส คุณวุฒิวัยวุฒิเขาไม่ค่อยมีหรือว่าคนยากคนจนเนี่ย เราไปคอมเมนต์เขาเสียหายเนี่ยโดยที่ไม่ใช้สติมาพิจารณาซะก่อนเนี่ย บางทีเรามารู้ทีหลังเนี่ย มันจะทำให้เขาเสียใจและก็เสียความรู้สึก จะทำให้เขาหมดกำลังใจ แล้วบุคคลผู้นั้นอาจจะมีการ คิดสั้นก็ได้ด้วยการที่เราไปคอมเมนต์แบบที่ว่าเราขาดสติ ไม่พิจารณาก่อนดังนั้นอาตมาถึงบอกว่าให้มีสติทุกครั้งไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เพราะสติมาปัญญามันจะเกิด เมื่อสติมันเกิดแล้วเนี่ย สติมันเกิดปัญญามันก็มา มันก็จะมีความคิด ความรู้สึกความอ่านความพิจารณาว่าสิ่งนี้ผิดหรือถูก ดังนั้นอาตมาจึงแนะนำให้ ไม่ว่าจะทำอะไรให้มีสติอยู่ตลอดเวลาคิดก่อนทบทวนก่อนค่อยด่วนสรุป เพราะปัจจุบันเนี้ยการที่เราใช้ด้วยอารมณ์ของเราหรือว่าความรู้สึกด้วยสายตาของเราที่มองเห็นเพียงผิวเผินมาแล้วนำมาสรุปเนี่ยบางทีมันเป็นข้อกังขา อย่างพระพุทธศาสนาเหมือนกันพระบางองค์เนี่ย ที่ บวชอยู่ในพระพุทธศาสนาเนี่ย บางท่านบางองค์เนี่ยตั้งใจสร้าง ตั้งใจทำ เพื่อทนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ตลอดไป แต่บางทีบางครั้งเนี่ยมันก็ต้องมีบางอย่างเข้ามาสอดแทรกเพื่อดึงคนเข้ามา บำรุงพระพุทธศาสนาให้เกิดความเจริญเพราะโลกของเราปัจจุบันนี้โยมมันเดินไปไกลเดินไปเรื่อยๆมันไม่ได้ถอยหลัง แต่นี้เมื่อ โลกของเรามันเดินไปเรื่อยๆแล้ว อะไรอะไรมันก็จะเปลี่ยนไป เราก็ควรที่จะต้อง ทำให้มันทันเหตุการณ์อย่างวัดเนี่ย อาตมามองดูแล้วว่า ถ้าเรายังงมงายหรือว่าเรายังใช้เหตุผลสมัยก่อนอยู่เนี่ยมันก็จะไม่ทันต่อโลก มันก็จะไม่ทันต่อเหตุการณ์ แต่ถ้าเราเอาโลกปัจจุบันมาใช้เนี่ย มันก็จะทันต่อเหตุการณ์อย่างสื่อออนไลน์เนี่ยอย่างธรรมะเนี่ย ถ้าเรามามัวมานั่งเทศ หรือสอน ญาติโยมอยู่แต่ในวัดเนี่ย มันก็อยู่แค่เพียงในวัดมันก็จะไม่กระจายออกไป แต่ถ้าเราต้องการที่จะสืบทอดพระพุทธศาสนา คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ เราก็ควรที่จะใช้โลกวิวัฒนาการปัจจุบันเข้ามาช่วยอย่างเช่นเฟซ ไลน์ นำมาใช้เพราะว่าปัจจุบันนี้ การใช้สื่อเนี่ยมันไปไว อย่างนั้นเราต้องไปให้ทัน ศาสนาอื่นเขาก็ยังรักศาสนาเขาเรา เป็นชาวพุทธก็ควรที่จะ รักษาศาสนาของเรา พยายาม ให้มีสติก่อนที่เราจะคิด สรุป อะไรบางอย่างนะครับก่อนที่เราจะไปคอมเมนต์อะไรบางอย่างเนี่ยพิจารณาให้ดีซะก่อน ดังนั้นอาตมาจึงขอให้ญาติโยมทุกท่านน่ะจงมีสติ ทุกครั้งในการไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ ไม่จำเป็นที่จะต้องมาคอยรอคอมเมนต์หรอกหรือจะทำ ธุรกิจอะไรก็แล้วแต่เหมือนกันดำเนินชีวิตตัวเองก็เหมือนกัน ก็ให้มีสติคิดให้ดีก่อนที่จะทำการมีครอบครัวก็เหมือนกัน การมีครอบครัวเนี่ยไม่ใช่ว่าเรื่องเล็กๆมันเป็นเรื่องใหญ่ ดังนั้นเราควรที่จะมีสติคิดให้ดีก่อนที่เราจะสรุปว่า เฮ้ยพร้อมหรือยังว่าเราจะมีครอบครัวในครั้งนี้ เพราะว่าการมีครอบครัวเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับชีวิตเราเลย เพราะมันจะมี ภรรยาบังเกิดขึ้นแก่ตัวเรา ที่เราจะต้องดูแล นอกจากภรรยาแล้วก็ยังจะมีลูก ที่บังเกิดขึ้นมาที่เราจะต้องรับผิดชอบ แต่ถ้าเราไม่มีสติไม่คิดก่อนล่วงหน้าเนี่ยไม่วางแผนก่อนล่วงหน้าเนี่ย ชีวิตครอบครัวบางชีวิตอาจจะพังทลายเพราะการที่เราตัดสินใจโดยไร้สติ สตินิยม การที่เรามีครอบครัวนี่ที่จะให้มีครอบครัว ของเรามีความสุขและความเจริญหรือว่ามีครอบครัวที่อบอุ่นเนี่ย อาตมาขอเตือนสติญาติโยมที่กำลังจะมีครอบครัวหรือว่ามีครอบครัวอยู่แล้ว ก็ ให้ใช้สติเป็นที่ตั้งไม่ว่าเราจะ ประกอบอาชีพอะไรก็ตาม หรือบุคคลท่านใดที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะ กำลังที่จะนอกใจ สามีหรือภรรยาก็แล้วแต่ก็ลองใช้สติคิดดูให้ดีๆนะครับลองใช้สติคิดดูให้ดี เมื่อท่านทำไปแล้วโดยที่ไม่ใช้สติเนี่ย บางทีความเสียหายมันจะบังเกิดขึ้นแก่ครอบครัวของเราแก่ชีวิตของเรา การที่เราจะมีครอบครัวที่มีความสุขได้เนี่ย มันจะต้องมีความรักใคร่ ซึ่งกันต่อกันมีความรัก ซึ่งกันและกัน ถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกัน แต่ถ้าเราขาดสติ ชีวิตครอบครัวแต่ละครอบครัวที่อาตมาได้มองเห็นและที่ผ่าน สายตาอาตมามาหรือว่าเข้ามาหาอาตมา ทุกครอบครัวที่เข้ามาล้วนแต่เป็นครอบครัวที่ขาดสติ กันทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็นสามีหรือจะเป็นภรรยา ก็แล้วแต่ที่ขาดสติ ดังนั้น อาตมา จึงขอเตือนทุกท่านที่ว่ากำลังมีครอบครัวที่มีความอบอุ่นอยู่พยายามรักษา ครอบครัวของตัวเองให้มีความสุขอย่างนี้สืบต่อไปครอบครัวบางครอบครัวเนี่ยที่มาหาอาตมาให้ช่วยเหลือเนี่ย บางทีก็พูดง่ายๆเลยคือเป็นครอบครัวที่ มีปัญหาเรื่องครอบครัวเรื่องการขาดสตินี่แหละมันมีปากมีเสียงนะพอมีปากมีเสียงขึ้นมาก็ ไปวิ่งเข้าหา บุคคลให้ช่วยเหลือ บางครอบครัวเนี่ย มีปัญหาไปวิ่งเข้าหา พระเถรเณรชีหรือว่าหมอดูหรือว่าพราหมณ์หรือว่าฤาษีหรือบุคคลใดก็แล้วแต่ให้ช่วยประกอบพิธีกรรมให้นะครับให้ช่วยประกอบพิธีกรรมเพื่อให้ครอบครัวได้กลับมาเหมือนเดิมเนี่ยเพราะว่าการที่ทำอย่างเงี้ย เป็นบุคคลผู้นี้เรียกว่าขาดสติ คือไม่มีความคิดตอนนี้จิตฟุ้งซ่านไม่รู้จะทำยังไงดีเพื่อให้ครอบครัวของตัวเองเนี่ยกลับมาเหมือนเดิมก็จะเช่าตะเวนหาสถานที่ต่างๆเพื่อประกอบพิธีกรรมให้ตัวเองเนี่ย มีครอบครัวกลับมาเหมือนดังเดิมเมื่อเราขาดสติแล้วเราเข้าไปเข้าหาสิ่งพวกนี้บางทีเราก็ไปโดนเขาหลอกต่างๆนานาเสียเงินไปก็หลายบาท เนี่ยคือการขาดสติ ยังคิดที่เราไม่มีสติที่เราไม่ได้คิดก่อนหรือ ที่จะสรุปว่าเราจะเข้าไปดีหรือไม่ดี ขาดการพิจารณาว่าเฮ้ยสมควรที่จะเข้าหรือไม่ เนี่ยคือการขาดสติดังนั้นถ้าเราอยากจะให้ครอบครัวของเราที่มีความสุขหรือว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเราควรมีสติค่อยทีค่อยอาศัยอันไหนที่มันไม่เหมาะไม่ควรแก่การที่เราจะครอง จะอยู่ในการ เป็นครอบครัวเราก็ควรอย่าไปทำ นะครับ ดังนั้นอาตมาจึงขอเตือนสติทุกท่าน ให้ ทำอะไรก็ให้ใช้สติอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะทำมาค้าขายหรือทำธุรกิจอันใดก็แล้วแต่เมื่อเราได้เงินมาก็ดีก็ขอให้ใช้อย่างมีสติอย่าสุรุ่ยสุร่าย ไม่ใช่ว่าพอเรามีเริ่มมีหน่อยก็โอ้ไปซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่น อะไรที่มันไม่ควรที่จะซื้อนะก็ขออย่าได้ไปซื้อเลยอันไหนที่ นำมา รีไซเคิลใช้ใหม่ได้ก็ขอให้เอานำสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมาใช้ประกอบกับชีวิตครอบครัวของเราดีกว่านะครับมันจะได้ประหยัดเงินด้วยแล้วก็จะได้ไม่มีปัญหา นะครับเพราะคนเราเดี๋ยวนี้ที่เป็นหนี้เป็นสินกันเนี่ย เพราะขาดสติ ขาดสติอย่างไร ก็เรามีเงินเดือนเนี่ยสมมติว่ามีเงินเดือนอยู่ เดือนละคนละหมื่นอ่ะสองคนก็20,000 10,000เนี่ยไปผ่อนค่าบ้านแล้วไปผ่อนค่าบ้านแล้วยังไม่ยามใจ เขาเรียกว่าเพลินในสิ่งเหล่านั้นนะครับพอเพลินในสิ่งเหล่านั้นปุ๊บเราก็ ไปผ่อนรถ แต่นี้การผ่อนรถเนี่ยค่ารถเนี่ยกับค่าบ้านเนี่ยมาชนกัน รายได้ที่เราได้มามันไม่พอนะครับมันไม่พอกับการที่เรามาใช้จ่ายเราลืมนึกไปว่าเอ้ยค่าข้าวค่าน้ำค่าไฟหรือค่าอยู่ค่ายาค่าเทอมลูกเนี่ยเราไม่ได้คิดตอนนี้พอทำไปแล้วปุ๊บครั้งแรกเนี่ยมันยังพอหมุนได้พอครั้งต่อไปเนี่ยมันจะเริ่มหมุนไม่ได้แล้วมันก็จะเริ่มไป ค้นคว้าหาเงินเนี่ยไปหยิบไปยืมเขาไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามาจนกระทั่งเป็นหนี้เป็นสินเนี่ยเขาเรียกว่าคนขาดสติ ดังนั้นอาตมาจึงขอให้ญาติโยมทั้งหลาย จะหยิบจะทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าอยากจะให้ชีวิตครอบครัวมีความสุข จงพิจารณาก่อนที่โยมจะทำก่อนที่โยมจะตัดสินใจ อะไรหลายๆอย่างนะกับชีวิตของเราให้พิจารณาก่อนมีสติพิจารณาก่อนทุกครั้ง เพื่อให้การดำเนินชีวิตครอบครัวของเราได้เกิดความเจริญรุ่งเรืองและมีความสุขไม่มีความทุกข์ตามมา อาตมาขอฝากไว้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ก็ขอให้ทุกท่านจงมีสติ อยู่ตลอดเวลาอย่าขาดสติสติเนี่ยจะช่วยเราได้เยอะ แล้วก็ให้ยิ้ม ยิ้มไว้ อย่างที่อาตมาได้ลงธรรมะอยู่บ่อยๆว่าอาตมาไม่ค่อยลงธรรมะอะไรมากมายอาตมาจะบอกว่า เตือนสติญาติโยมทั้งหลายให้ยิ้มไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นให้เก็บไว้ในใจและให้ฉีกยิ้มรับไว้แล้วทุกอย่างมันจะโอเค ยิ้มทุกวันยิ้มทุกเดือนยิ้มทั้งปี แล้วมันจะมีสิ่งดีๆบังเกิดขึ้นแก่ตัวเรา ก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านที่ชมคลิปนี้นะครับก็ขอฝากไว้เรื่องสติ นะครับเรื่องสติกับปัญญาแล้วก็รอยยิ้มนะครับที่อาตมาได้ฝากไว้ในครั้งนี้นะครับลองเอาไปใช้กับชีวิตของเราดูเพื่อจะมีอะไรบังเกิดขึ้นดีๆแก่ตัวของเรา รอยยิ้ม จะนำความสุขมาให้เรา ยิ้มอย่างเดียวไม่ต้องอะไรมากมาย ชมคลิปนี้ โยมยิ้มอย่างเดียวอาตมาก็เป็นพระบ้านๆเป็นพระบ้านนอก นะการพูดการจาหรือการเทศนาสั่งสอนโยมก็อาจจะเป็นพระบ้านๆ พูดทำนองบ้านๆ โยมฉันก็ไม่มีอะไรมากมายฉันก็เป็นลูกชาวบ้าน มาอยู่จุดนี้ได้ก็ถือว่า เป็นสิ่งสุดยอดสำหรับฉันแล้ว นะฉันสามารถทำให้โยมพ่อกับโยมแม่ของฉันมีความสุขได้เมื่อท่านเห็นฉันอยู่ในพระพุทธศาสนา ท่านไม่เห็นฉันไปเกเร ติดอยู่ติดยาที่ไหนท่านเห็นฉันอยู่ในพระศาสนามา สร้างพระศาสนามาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ท่านมีความสุขแล้วนะ ฉันดีใจที่ฉันทำให้โยมพ่อกับโยมแม่ของฉันมีความสุข ดังนั้น ฉันจึง เตือนสติให้ญาติโยมทุกท่านไม่ว่าจะทำอะไรขอให้มีสติ และทำตัวเองให้มีชีวิตที่ดีไม่ว่าจะมีความทุกข์อะไรก็แล้วแต่ขอให้ยิ้มไว้ ให้เอาความทุกข์อยู่ไว้ในใจแล้วก็ยิ้มเข้าไว้ยิ้มรับแต่สิ่งดีๆยิ้มทุกวันยิ้มทุกเดือนยิ้มทุกปียิ้มแล้วดีมีความสุข ก็ขอเจริญพรคุณโยม
ธรรมะข้อคิดดีๆจากหลวงปู่ดุสิตในครั้งนี้ผมก็เชื่อนะครับว่าจะเป็นแนวทางให้กับคุณผู้ชมหลายท่านได้ปรับวิธีการใช้ชีวิตให้มีสติมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะเรื่องการใช้จ่ายในการดำเนินชีวิตถ้าเราไม่คิดไตร่ตรองให้ดีอาจจะทำให้เราเป็นหนี้เป็นสินได้แต่หากวันนี้เรามีสติเราตั้งสติได้แล้วการใช้จ่ายต่างๆหากวางแผนแก้ปัญหาให้ดีโดยใช้ข้อธรรมะในเรื่องการมีสติอย่างที่พระท่านได้บอกผมเชื่อว่าผู้ที่กำลังประสบปัญหาในการดำเนินชีวิตจะสามารถก้าวพ้นความทุกข์ร้อนไปได้และสามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้อย่างเรียบร้อยด้วยความมีสติของเราเองครับ
ขึ้นตัวอักษรบนพื้นกราฟิก
บุคคลที่ขาดสติเมื่อเกิดปัญหามักจะหาวิธีการต่างๆการทำพิธีกรรมต่างๆเพื่อทำให้ชีวิตดีขึ้นแต่ส่วนมากจะถูกหลอกลวงเสียเงินทองเพราะการขาดสติ ขาดการพิจารณาให้ดี ดังนั้นหากเราต้องการให้การดำเนินชีวิตของเรามีความสุขและครอบครัวมีความสุขเราควรมีสติถ้อยทีถ้อยอาศัย และอาตมาขอเตือนสติทุกท่านเช่นการทำมาค้าขายเมื่อเราได้เงินมาก็ขอให้เราใช้อย่างมีสติ
ขึ้นโลโก้ NBT Central ช่อง 11